สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาจัดกิจกรรมงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาได้มีการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดซุ้มยิงปืนจากทหารการเล่นเกมสร้างสมาธิเพื่อรับของรางวัลโดยการจัดงานในครั้งนี้มีนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สืบเนื่องจากตามที่สมัชชาใหญ่องค์กรสหประชาชาติได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกจังหวัดเชียงใหม่จึงได้จัดการรณรงค์การร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับสมาชิกองค์การสหประชาชาติเพื่อให้หน่วยงานสถานศึกษาและครอบครัวร่วมกันตระหนักถึงพิษภัยตลอดจนผลกระทบของยาเสพติดและยังเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการร่วมมือร่วมใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกด้วย กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการค้าและอุตสาหกรรมเพชรสมุทรคีรีชายแดนไทยพม่าครั้งที่สาม ที่โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครได้กำหนดจัดงานเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการค้าและอุตสาหกรรมเพชรสมุทรคีรีชายแดนไทยพม่าครั้งที่สามโดยได้รับเกียรติจากนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานซึ่งกิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการค้าและอุตสาหกรรมเพชรสมุทรคีรีได้กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดโดยให้ความสำคัญกับการสร้างความเชื่อมโยงของการท่องเที่ยวและพื้นที่เศรษฐกิจเพื่อสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า การบริการ และการลงทุนกับจังหวัดที่มีเขตแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะสหภาพเมียนมา กัมพูชาและลาว หรือประเทศอื่นๆในอาเซียน การจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว การค้าและอุตสาหกรรมเพชรสมุทรคีรีในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการขยายการค้า การบริการและการลงทุน และสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการ นักธุรกิจของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ซึ่งได้แก่ผู้ประกอบการโรงแรม รีสอร์ท สภาอุตสาหกรรม หอการค้าจังหวัด ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป เข้าร่วมกับภาคราชการและเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือทางการค้า การบริการ และการลงทุนร่วมกันในอนาคต จังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการส่งเสริมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี กิจกรรมท่องเที่ยวเก้าวัดค่ะ จังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการส่งเสริมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี กิจกรรมท่องเที่ยวเก้าวัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม โดยมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี กิจกรรมท่องเที่ยวเก้าวัด ณ วัดดับภัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการอนุมัติจัดสรรงบประมาณ จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อสนับสนุนให้กลุ่มอาสาสมัครเด็ก เยาวชนและประชาชน มีการตื่นตัวและสร้างภาพลักษณ์ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี รวมทั้งมีจิตสำนึกรักและห่วงแหนพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมประกอบด้วย การอบรมให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ณ วัดลอยเคราะห์ การนำผู้เข้าร่วมโครงการเดินทางท่องเที่ยว เก้า วัด ประกอบด้วยวัดดับภัย วัดหมื่นเงินกอง วัดชัยมงคล วัดเชียงยืน วัดเชียงมั่น วัดชัยพระเกียรติ วัดดวงดี วัดหมื่นล้าน และวัดลอยเคราะห์ เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ และปลุกสำนึกอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา อันเป็นอัตลักษณ์ของชาวล้านนา สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการสองวัน โดยผู้ร่วมโครงการนอกจากจะร่วมอบรมให้ความรู้แล้ว ยังได้นั่งรถรางเชื่อมโยงไปยังวัดต่างๆ เก้า วัด ล้วนเป็นวัดนามมงคล และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์
ร่วมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโครงการนี้เป็นการเพื่อที่จะเตรียมแล้วก็โปรโมทในการที่จะเตรียมความพร้อมในการที่เชียงใหม่จะเข้าสู่ เอ อี ซี ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศรวมทั้งนักลงทุนแล้วก็ธุรกิจการค้าเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะได้อบรมเรื่องของภาษานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือให้ยึดมั่นแล้วก็เดินอยู่บนพื้นฐานการนำเสนอจุดแข็งคือศาสนาประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อเป็นจุดขายนะครับแล้วก็จะได้รักษาสิ่งเหล่านั้นต่อไปนะครับแล้วก็อยู่คู่กับเรื่องของการท่องเที่ยวตลอดไปครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้จับกุมหนุ่มใหญ่โชเฟอร์รถเครนค้ายาบ้าซึ่งมียาบ้าซุกซ่อนไว้ในตู้ลำโพงค่ะ ที่ห้องสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่พันตำรวจโทไกลศรีจุลภักดิ์สารวัตรสืบสวนและพันตำรวจโทยุทธการเมธาสารวัตรสืบสวนได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายรุ่งโรจน์ทยันโตอายุ สี่สิบ ปีทำงานเป็นคนขับรถเครนพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อย เม็ดพันตำรวจโทยุทธการเมธาเผยว่าก่อนหน้านั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกวาดล้างยาเสพติดตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาจึงเข้าตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่งในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ภายหลังจากได้จับกุมนายทศพลตอนสุขและนายจักรพงศ์ปิมมาได้เมื่อวันก่อนพร้อมยาบ้าจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ เม็ดและในชั้นการจับกุมขยายผลผู้ต้องหาทั้งสองให้การซักทอดว่านายรุ่งโรจน์เป็นสมาชิกเครือข่ายที่จำหน่ายยาบ้าด้วยกันตำรวจจึงเข้าตรวจค้นพบยาบ้าของกลางซุกซ่อนอยู่ในตู้ลำโพงนำตัวมาสอบสวนก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาติดตามจับกุมเครือข่ายและยึดทรัพย์ต่อไปหลังจากแถลงข่าวแล้วได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.สารภีจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินคดีในข้อหามียาบ้าไว้ในความครอบครองและมีไว้เพื่อจำหน่ายกันต่อไป ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี ช่อง สิบเก้า สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ สองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นของเราได้ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ทุกวันเวลานี้นะคะและสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ